เมียไอมานงมยไมาเนียไอมานงเคย้นงทุนกวใส่ใสวันงบอกเคยวัววัวเป็นา่นานไม่หยุดไม่หยาดนั่เห็นไหมเห็รีแ้อะไรเหตุการโย